คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast You are listening to Metro Desk Podcast The sound of your success eighteen Gram Story รายการที่จะนำเสนอข่าวสารในปัจจุบัน อัปเดตเทรนด์เทคโนโลยี และข่าวสารธุรกิจ
สวัสดีครับ นี่คือรายการ eighteen Gram Story นะครับ รายการที่จะมาแชร์สาระความรู้แล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารทางด้านนวัตกรรมธุรกิจ แล้วก็การผลิตในปริมาณและส่วนผสมที่ลงตัวตามแบบฉบับของ eighteen Gram Story นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเก็บตกจาก สอง อี พี ที่แล้วนะครับ สอง อี พี ที่แล้วเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องของงาน Future Mobility Asia เนาะอ่าเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของ อี วี ที่เราไปจัดไปร่วมจัดกันกับ Dassault Systemes นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Smart City Smart Mobility ที่ Dassault Systemes เนี่ยเขานำเสนอในในงานนะครับ มาเล่าให้ฟัง เกริ่นก่อนว่าใครคือ Dassault Systemes อ่าหลายคนหลายคนที่เป็นผู้ฟังนะอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ อาจจะรู้จักแค่ Metro Desk Podcast แต่ว่ายังไม่รู้จักว่าทำไมเราถึงเป็น partner หรือไปเกี่ยวข้องอะไรกับ Dassault Systemes นะครับ ตัว Dassault Systemes เนี่ย ถ้าพูดแค่ชื่อเนี้ยหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ Dassault Systemes แต่ถ้าพูดถึงชื่อโปรแกรมอ่าเขียนแบบ ทรี ดี อย่าง SolidWorks อ่าหลายคนน่าจะรู้จัก SolidWorks นะครับ ใครที่อยู่วงการรถนะครับ จะรู้จัก CATIA อ่าสองชื่อนี้นะครับ SolidWorks CATIA อะไรพวกนี้นะครับ มาจากค่ายที่ชื่อว่า Dassault Systemes เขาคือเจ้าของ SolidWorks นะครับ จริงๆ Dassault Systemes เนี่ยเขามีหลาย Product เนาะแล้วก็ SolidWorks เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็ทาง Metro System เนี่ยบริษัทเราเนี่ยนะครับ ก็เป็น partner กัน เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์ SolidWorks เนี่ยแหละในประเทศไทยนะครับ ทีนี้ Dassault Systemes เนี่ยเขาโปรโมทสิ่งที่เรียกว่าเป็น Future Mobility ที่ใช้แพลตฟอร์มนะครับ ทรี ดี Experience Platform ไอตัว ทรี ดี Experience เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น Cloud นะครับ เป็น Software as a Service เป็น Cloud ที่ในนั้นเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันต่างๆ มากมาย ที่จะเอามาช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอการดีไซน์นะครับ เพราะว่าเรามีเรื่องของ SolidWorks ใช่ไหม Solution ในการดีไซน์ มีการ Simulate หรือว่าการทดสอบเรื่องการวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ย ก็จะอยู่ใน portfolio ของ ทรี ดี Experience นะครับ มันเป็นแพ็กเกจแอปพลิเคชันอยู่ในนั้นเนาะ แล้วก็ทำงานทุกอย่างบนคลาวด์หมดเลย ทีนี้เนี่ยตัวบูธที่เราไปจัดร่วมกับ Dassault Systemes เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นบูธที่เกี่ยวกับเรื่องของการ empower ecosystem ของ Smart City นะครับ หรือว่าเมืองอัจฉริยะ ถ้าเราพูดถึงเมืองอัจฉริยะเนี่ยหลายคนก็อาจจะเป็นอาจจะนึกนึกจินตนาการภาพไม่เหมือนกันเนาะอ่าบางคนอาจจะนึกว่าโอ้มันเป็นเมืองที่แบบอุ้ยมีรถลอยได้อ่ารถบินได้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า หรือว่าแบบเป็นเมืองที่แบบว่าทุกอย่างมัน auto หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไฟระบบไฟจราจรอะไรต่างๆ หรือเมืองที่มันมีรถไฟฟ้าวิ่งแบบเหมือนในเมืองใหญ่ๆ ทั่วโลกของโลกอย่างเช่นโตเกียวหรือว่าอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ Smart City มันพูดถึงเนี่ยมันจะต้องแบ่งออกเป็นสอง section เนาะก็คือเรื่องของ Smart Mobility นะครับ Smart Mobility และ อี วี เอ วี อ่า Smart Mobility เนี่ยนะครับจะส่งผลในเรื่องของเทคโนโลยีหรือเอา solution ต่างๆ มาช่วยในการให้การเดินทางของผู้คนในเมือง มันสะดวกและรวดเร็วขึ้น หมายความว่าเราจะเดินทางจากในเมืองเนี่ยนะครับจาก A ไป B เอาจากบ้านไปที่ทำงานเนี่ยแหละนะครับ สมมุติบ้านคุณอยู่ในเมือง จาก A ไป B เนี่ยทำยังไงก็ได้ให้คุณสามารถเดินทางไปถึงจุดหมายได้เร็วที่สุดนะครับ เป้าหมายก็คือการลดระยะเวลาในการเดินทาง อีกเป้าหมายหนึ่งของ Smart Mobility ก็คือการลดมลภาวะที่เกิดขึ้น ทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่าต่อให้ฟังนะครับ ทีนี้กลับมาที่อีกเสาหนึ่งก็คือ อี วี เอ วี อี วี ก็คือรถยนต์ไฟฟ้า Electric Vehicle เอ วี ก็คือ Autonomous Vehicle นะครับ รถที่ขับเคลื่อนแบบอัตโนมัติ ก่อนที่เราจะไปเข้าใจคอนเซปต์ของ Smart City เดี๋ยวต้องเล่าในส่วนของ Dassault Systemes ให้ฟังก่อนว่าเขาทำอะไรเกี่ยวกับ Smart City เนาะ คือเขาจะฉายภาพนะครับ สาม ส่วนด้วยกัน คือการสร้าง Smart City ในสเกลใหญ่เนี่ย อย่างแรกคือสเกลของทั้งเมือง เป็นลักษณะของเอ่อ government body หรือว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องของรัฐและนะครับ หน่วยงานรัฐเนี่ยสามารถใช้ solution ของ Dassault Systemes ในการที่วางแผนนะครับเมืองของตนเอง อย่างเช่นการนำ mapping ทรี ดี เป็น ทรี ดี mapping อ่ะจากแพลตฟอร์มอื่นก็ได้ อย่างเช่น Google Map อย่างเงี้ย Google Map ทรี ดี เนี่ยมาสร้าง Digital Twin หรือเมืองขนาดย่อมเป็นลักษณะของเมืองดิจิตอลเนี่ยในตัวแพลตฟอร์ม ทรี ดี เอ็กซ์ นะครับ ที่ผมไปดูในงานเนี่ยนะครับ ที่ไปช่วยไปไปเป็น partner เขาเนี่ยในงานเนี่ย เราก็ได้เห็น solution ของ ทรี ดี Experience ด้วย ในการที่จะเอาเมืองนะครับ เป็นเมืองถ้ายกเคสสิงคโปร์เนี่ยน่าจะเก่าแล้ว เขามีโปรเจกต์ใหม่ๆมาเยอะเลยนะครับ มันจะมีเมืองเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองของน่าจะอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนี่แหละนะครับ เขาเอาเมืองนั้นเนี่ยมาวางไว้เป็น Digital Twin บน ทรี ดี Experience Platform แล้วก็ทำการ Simulate นะครับ การ flow ของรถยนต์เนาะอ่าแล้วก็การขนส่งสาธารณะนะครับ แต่ว่าเขาจะโฟกัสที่รถยนต์เป็นหลัก เพราะว่าตัวรถยนต์เนี่ยมันมันสร้าง congestion หรือว่ารถติดนะครับ ปัญหารถติดมันเป็นปัญหาของทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะในบ้านเราเท่านั้นเนาะทีนี้พอรถติดปุ๊บเนี่ยมันก็เกิด hotspot ขึ้น hotspot ของอะไรนะครับ เป็นจุดที่มี pollution เยอะนะครับ พอรถมันติดมากๆนะครับ รถมันไม่สามารถ flow ออกไป จากระบบได้เนี่ยนะมันก็ทำให้เกิด pollution นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ air pollution หรือว่าเรื่องฝุ่น พี เอ็ม อะไรต่างๆที่เราเจอกันในปัจจุบันนี่แหละนะครับส่วนใหญ่เลยร้อยละแปดสิบ เก้าสิบ มันมาจาก การที่เราใช้เครื่องยนต์สันดาปเนาะภายในหรือว่า ไอ ซี อี นะครับแล้วรถเนี่ยมันใช้เวลาเนี่ยอยู่บนระบบ flow ของถนนเนี่ยนานเกินไปแล้วเกิด congestion นะครับรถติดหรือรถติดนั่นแหละเอาพูดง่ายๆคือรถติดนะครับ Dassault Systemes เขาก็ฉายภาพนะครับของการที่เราจะใช้ระบบเซ็นเซอร์ระบบ ไอ โอ ที เนี่ยในการที่จะมาตรวจจับนะครับจุดที่เป็น hotspot จุดที่มีรถติดนะครับแล้วก็ใช้ Digital Twin ในการวางผังเมืองวางถนนตัดถนนหรือการใส่ Public Service เข้าไป พวกรถโยรถสาธารณะหรือว่ารถไฟฟ้ารถใต้ดินอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อแล้วก็ simulate ดูนะครับว่า activity ของคนเนี่ย ที่ใช้รถมันลดน้อยลงไหมนะครับ หรือแม้กระทั่งการวางผังเมืองอะไรต่างๆการสร้างบล็อกต่างๆนะครับในเมืองเนี่ยเราก็สามารถใช้ Digital Twin เพื่อ validate หรือว่าเช็คดู นะฮะว่าเมืองของเราเนี่ย ดีไซน์มาถูกต้องไหมจากตัวดิจิตอลนะครับอ่า Digital Twin ทีนี้อ่า noise pollution ไปแล้วอ่า air pollution ไปแล้ว noise pollution อ่า noise pollution ก็อย่างเช่นพวก เรื่องของ zoning อ่า ในเมืองเนี่ยมันก็จะมีการแบ่ง zoning นะครับว่าเป็น business zoning เป็น business เป็น industrial หรือว่าเป็น residential หรือว่า residential ก็คือโซนที่คนอยู่นะครับโซนที่คนอยู่ก็ไม่ควรที่จะไปอยู่ใกล้กับโซนที่เป็น commercial มากเกินเกินไปใช่ไหมครับเพราะโซนโซน commercial เนี่ย activity มันเยอะ นะครับโซนที่เป็นพวกเป็นเป็น mall เป็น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 ซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นเป็นเป็นห้างสรรพสินค้าอะไรพวกนี้นะครับมันมีเรื่องของเสียงที่เกิดจากการจราจรบ้างหรือเสียงที่เกิดจากตัวอาคารสิ่งก่อสร้างบ้างเนี่ย มันทำให้เกิดการรบกวนเนาะโซนที่เป็น residential นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะ simulate noise pollution ที่เกิดจากการวาง zoning เนี่ย มันก็จะช่วยในการวางผังเมืองได้ หรืออย่างเช่นไม่ใช่แค่ noise นะหลายคนอาจจะมองข้ามตรงส่วนนี้นะครับก็คือ pollution ที่เกิดจากมลภาวะที่เกิดจากแสงอ่าเช่นการติดตั้งป้าย ไฟต่างๆที่อยู่บนอาคารเนี่ย มันก็อาจจะไปรบกวนนะครับอาคารที่มันเป็นอย่างเช่น high rise อย่างเช่นคอนโดตึกสูง ที่เขาอยู่และเขาต้องเจอกับแสงไฟตรงเนี้ย นะครับมันก็จะ simulate การ กระทบของตัวมลภาวะในส่วนที่เป็นทั้งอากาศนะครับทั้งเสียงแล้วก็ทั้งแสงได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของ หน่วยงานรัฐที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัตินะครับในตัวอย่างที่ผมได้ไปดูในบูธของ Dassault Systemes เนี่ยเขาเขาโชว์เคสของเอ่อเมืองที่ติดอยู่มีแม่น้ำไหลผ่านนะครับใจกลางเมือง แล้วเกิดภาวะที่น้ำมันท่วมน้ำล้นน่ะนะครับมันก็จะมีช่วงที่น้ำมันขึ้นน้ำมันลงใช่ไหมครับช่วงที่น้ำมันขึ้นหรือช่วงที่เป็นหน้าฝนเนี่ย ตัว เมืองก็จะมีผลกระทบก็คือน้ำมันท่วมใช่ไหมครับ ตัว ทรี ดี Experience เนี่ยมันก็สามารถที่จะ simulate นะครับ การผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ ในจุดต่างๆของเมืองได้ทำให้เราสามารถ predict ได้ว่าจุดไหนที่เกิดน้ำท่วม และจุดไหนที่ต้องมีการแก้ไข หรือจุดที่ปลอดภัยที่จะสามารถอพยพคนที่อยู่ในเมืองออกไปได้ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งของการเอ่อเอาตัว Digital Twin มาใช้ในการวาง Smart City Planning นะครับ ทีนี้ Smart City จะไม่มีสิ่งนี้ไม่ได้เลยก็คือก็คือ Smart Grid หรือว่าตัว อี วี เอ วี นะครับ ทีนี้การที่จะเอา อี วี เอ วี ลงไปวางในระบบเนี่ยหรือการสร้าง Smart Grid เนี่ยมันจะต้องอาศัย power จากบริษัทต่างๆ ที่เป็นรายย่อย เอส เอ็ม อี ด้วยนะครับ ซี อาร์ อี เอส เอ็ม อี ได้หมดเลยนะครับ Startup ต่างๆเนี่ยมาช่วยกัน เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องสเกลใหญ่ก็คือทั้งเมืองเนาะสเกลที่ สอง ที่ Dassault Systemes ฉายภาพให้เราดูก็คือสเกลของ Startup และ ซี อาร์ อี นะครับ โดยการ empower กลุ่มกลุ่มเป้าหมายตรงเนี้ยอย่างเช่นนะครับ ธุรกิจที่ผลิตรถยนต์อย่างพวก Tesla นะครับรถยนต์ไฟฟ้านะ Tesla อะไรเงี้ยนะครับ Mitsubishi หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาผลิตรถเพื่อที่จะ supply ตัวตัวตัวระบบตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใช้กับ Smart Grid โดยการนำตัว ทรี ดี Experience เนี่ยมา simulate นะครับ สร้างรถขึ้นมาอ่าเป็น Digital Twin เหมือนกันแต่เป็น Digital Twin ของรถและคราวนี้เป็นการออกแบบรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการระบบช่วงล่าง การขับขี่ต่างๆ ระบบแบตเตอรี่นะครับ การ simulate อาอายุหรือว่าตัวความแข็งแรงของแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะ simulate แล้วก็ดูได้ผ่านตัว ทรี ดี Experience นะครับแพลตฟอร์ม อันนี้ก็จะเป็น step ที่สองเนาะเป็นเป็นเป็น section ที่สองนะครับ ทีนี้ section ที่ สาม ที่ทางผมเนี่ยอยู่ใน section นี้ก็คือ section ที่รายย่อยลงไปอีกนะครับ คือเรามี ซี อาร์ อี เนาะแล้วก็ Startup ที่ผลิตรถนะครับ แต่ ซี อาร์ อี และ Startup เนี่ย ถ้าจะให้มันครบวงจรทั้งหมด มันจะต้องมีตัวกลุ่มที่เป็น Part Supply อยู่ด้วย Part Supply ก็คือคนที่ทำ part ชิ้นส่วนรถเนี่ยให้กับคนที่ผลิตรถอีกทีหนึ่งใช่ไหมอ่าเราจะไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็คือในส่วนของการผลิต part และการ simulate ให้ตรงตามเงื่อนไขของของคนที่เขาผลิตรถนะครับ ก็คือเวลาสมมุติเราได้ requirement มาเนี่ยในการสมมุติผลิตอ่าแบตเตอรี่ casing อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะดีไซน์เนาะโดยใช้ SolidWorks นะครับ แล้วก็ simulation ทดสอบเอเรื่อง flow Thermal Management ต่างๆ เรื่องการใช้งานเรื่อง Electromagnetic ต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะ Verify ให้กับคนที่ผลิตรถนะครับ หรือลูกค้าของเรา และเขาก็จะซื้อตัว part เนี่ยไปไปทำนะครับ ประกอบเป็นรถขึ้นไปนะครับ จากจากพวกเราเนี่ยแหละที่เป็น part supply เพราะฉะนั้น Ecosystem วงจรทั้งหมดมันก็จะวนกลับมาอยู่ สาม ระดับ สาม เลเวลตรงนี้ก็คือสเกลของหน่วยงานภาครัฐที่เป็น govern- governing นะครับ body เนี่ยที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางประชาชนขนส่งสาธารณะอะไรต่างๆ ระบบ Smart Grid อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะ connect กับ ซี อาร์ อี ที่ผลิตรถผลิตรถ เอ วี อี วี นะครับแล้วก็ ซี อาร์ อี มันก็ connect กับกลุ่มเป้าหมายสุดท้ายก็คือ Part Supply ที่เป็นรายย่อยลงไปอีกที่ผลิต part กลับขึ้นมาให้กับระบบ Smart City นะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่ Dassault Systemes ให้กับเราในงาน เอฟ เอ็ม เอ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็คือการที่ทุกอย่างมันครบวงจรทั้งหมดเลย แล้วมันเกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มที่สร้างขึ้นมาเพื่อระบบนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็คือตัว ทรี ดี Experience Platform นั่นเอง ผมอยากจะพูดในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น practical บ้างเนาะในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจริงๆมันมีหลายหลายอย่างเนาะวันนี้ผมจะพูดในเรื่องของ Smart Grid แล้วกันนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ Smart Grid Smart Grid ที่ผมพูดมาก่อนหน้าเนี่ยคืออะไรนะครับ Smart Grid เนี่ยมันคือระบบวงจรไฟฟ้าเนี่ยแหละครับ แต่มันขยายสเกลมาใช้เนี่ยกับเมืองทั้งเมืองแค่นั้นเอง คือเป็นระบบที่เอาไว้ manage เรื่องของ charging station นะครับ หรือการใช้ไฟฟ้าในในโซนนิ่งต่างๆ อ่า การใช้ไฟฟ้าในบ้านของเราเนี่ยแหละ หรือว่าในหมู่บ้านของเรา หรือว่าในอาคารออฟฟิศของเรานะครับ มันจะถูกบริหารจัดการโดย Smart Grid หรือแม้กระทั่งระบบที่เป็นการติดตั้งเซ็นเซอร์ต่างๆ อ่า ระบบ Smart Grid เนี่ยมันจะมันจะใช้ข้อมูล Data จากเซ็นเซอร์ที่เราติดไว้นะครับ อย่างเช่น ติดไว้เป็นเซ็นเซอร์หรือมิเตอร์ก็ได้ อ่า ก็คือใช้ข้อมูลจากมิเตอร์เราเนี่ยแหละนะครับ ในการตรวจเช็คดู pattern หรือว่าพฤติกรรมในการใช้ไฟของแต่ละโซน แต่ละอาคารนะครับ แต่ละบ้าน เพื่อที่จะเอาระบบอีกตัวหนึ่งที่เป็นระบบประมวลผลเนี่ย ระบบ Analytics ระบบวิเคราะห์เนี่ย ไปวิเคราะห์ เอา pattern ตัวนี้ไปวิเคราะห์ แล้วก็ใช้ระบบ Automation หรือว่าระบบอัตโนมัติในการควบคุมการใช้พลังงานไฟฟ้า ไม่ให้มันเยอะเกินไป ไม่ให้มันน้อยเกินไป หรือในกรณีที่มีเหตุการณ์ภัยพิบัติอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ตัวระบบ Smart Grid มันก็จะตัดโซนนิ่งนะครับ แล้วก็เอาพลังงานไฟฟ้าเนี่ยไป supply ในส่วนที่จะต้องใช้พลังงานไฟฟ้าจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวตัวแล้วมันก็สามารถที่จะ integrate กับระบบไฟฟ้าที่เป็น renewable energy ด้วยอย่างเช่น ถ้าบ้านคุณติดแผงโซลาร์เซลล์อ่าก็ให้ใช้ไฟที่เป็นไฟหลักไปก่อนนะครับ ระบบไฟหลักไปก่อนนะสมมุติมี power shortage outage อะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วมันใช้ไฟฟ้าหลักไม่ได้ ก็สวิตช์กลับมาใช้ไฟฟ้าที่เป็นพลังงานทดแทนอย่างพวกโซลาร์เซลล์หรือว่าแบบพลังงานอื่นๆ รูปแบบอื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Smart Grid ที่จะเอามาใช้เนาะ จริงๆแล้ว Smart Grid เนี่ยมันก็จะรวมไปถึงระบบเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ควบคุม Autonomous Vehicle หรือ เอ วี นะครับ เอ วี เนี่ยน่าสนใจมากก็คือมันเป็นระบบที่อีกอย่างหนึ่งนะ คือมันช่วยให้ คือ อี วี ผมอาจจะไม่พูดแล้วเนาะ มันเป็นเทคโนโลยีที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เอ วี เนี่ยมันก็มีความสำคัญเหมือนกัน หรือ Autonomous Vehicle เนี่ย ตัว Autonomous Vehicle จริงๆมีหลายแบรนด์มาทำแล้วเนาะ อย่างเช่น Tesla เราก็เห็นกันนะครับ ว่ามันคือรถที่มันสามารถวิ่งได้ด้วยตัวเอง ทีนี้ถ้าเราลองจินตนาการว่าถ้าเกิดระบบของเมืองเราเนี่ย รถทุกคันเลยนะ เปลี่ยนไปใช้ Autonomous Vehicle ทั้งหมดเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่อง congestion ได้ด้วยนะครับ หรือว่าปัญหารถติด เช่น การขับในความเร็วที่จำการ limit ความเร็ว อ่า ขับรถเร็วเกินไป หรือขับชะลอรถแล้วมันเสียจังหวะนะครับ ทำให้ flow ของรถเสียจังหวะ และทำให้เกิด chain reaction คือเวลารถติดเนี่ย บางครั้งเนี่ย เราเจอรถติด อย่างเช่นในไฮเวย์หรือว่าในอะไรเงี้ย ในทางหลวงที่เป็นแบบไฮเวย์มอเตอร์เวย์เนี่ย บางครั้งเราอาจจะเจอกรณีที่รถมันติดแล้วมันชะลอ แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรนะครับ รถไม่มีอะไร ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ แต่รถมันไปไปออกระจุกอยู่ มันเกิดจาก flow ของรถเนี่ย มันถูกหยุดไปช่วงหนึ่งนะครับ แล้วมันทำให้เกิด chain reaction ไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเกิดเอา autonomous มาช่วยคำนวณวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ทำให้รถมัน flow ไปได้พร้อมๆกันเนี่ย ไม่มีการหยุดเนี่ย มันก็ทำให้ลดปัญหาที่เกิดจาก chain reaction ตรงนี้ และทำให้รถติดขัดนะครับ น้อยลงได้ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมสนใจมากนะครับ ในตอนที่เรา research เนี่ย ก็คือ case study ของเมือง ผมจะไม่พูดถึงสิงคโปร์แล้วนะ อ่า เพราะสิงคโปร์เนี่ยเรารู้ดีว่านี่คือ Smart City ที่เป็นต้นแบบของเอเชียของเรานะครับ แต่ว่าผมจะให้ดูอีกอีก detail หนึ่งที่น่าสนใจก็คือเมืองบาร์เซโลนาในสเปนนะครับ เมืองบาร์เซโลนาเนี่ยเขาใช้วิธีการวางผังเมืองแบบ phase แรกของเขานะ คือการปรับผังเมืองใหม่เลย โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า super block อ่า super block super block เนี่ยมันเป็นเทอมของของระบบการวางผังเมืองนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึง super block นะครับ ในบ้านเราเนี่ยก็มี super block นะ แต่ว่าในเอายกตัวอย่างในกรุงเทพนะครับ super block ในกรุงเทพเนี่ยลักษณะของมันก็คือจะเป็นเอ่อมีถนนหลักนะครับ ตัดผ่าน เอาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ สมมุติเป็นถนนถนนเพชรบุรี ตัดกับถนนสุขุมวิทอ่านะครับ ขนานไปนะครับ แล้วก็มีถนนหลักถนนรองอ่าอย่างเช่นนะครับ เอกมัยอ่าสุขุมวิทซอยหกสิบสามใช่ไหมฮะอ่าหรือเส้นที่เป็นเส้นหลักอย่างเช่นอะไรอะสุขุมวิทสามสิบเก้าอ่าเส้นหลักนะครับอ่าหรือว่าซอยที่เป็นถนนเส้นถนนอโศก มันก็จะเป็นถนนเส้นรองที่ตัดแบ่งบล็อกนะครับ ซึ่งบล็อกเนี่ยมันจะใหญ่อ่าถ้าลองสังเกตนะครับ ถนนหลักกับถนนรองมันตัดกันเนี่ยทำให้เกิดบล็อกเป็นสี่เหลี่ยมที่ใหญ่ พอใหญ่ปุ๊บเนี่ยข้างในอ่าคุณลองไปเดินดูหรือว่าขับรถผ่านนะครับก็ลองสังเกตดูแล้วก็ลองเข้าไปในซอยที่เป็นซอยย่อยเหล่านั้นนะครับคุณจะเจอกับซอยยิบย่อยยิบย่อยเนี่ยอีกเยอะเลยนะครับแต่เข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยบล็อกของกรุงเทพนะครับที่เราเห็นเนี่ยมันใหญ่นะครับมันใหญ่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอมันใหญ่ปุ๊บคนสมมุติบ้านคุณอะอยู่กลางบล็อกหรือคอนโดคุณอยู่กลางบล็อกเนี่ยแล้วคุณจะออกมาที่ถนนเส้นหลักเพื่อที่จะไปทำงานนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณต้องใช้เอาแบบไม่มีรถส่วนตัวนะอ่าคุณต้องใช้บริการนะครับขนส่งไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะฟีดตัวเองเนี่ยไปที่รถไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามที่อยู่บนถนนเส้นหลักนะครับเพราะว่าก็คงไม่มีรถแท็กซี่ขับเข้ามาในซอยเล็กๆของบ้านคุณหรอกหรือคอนโดคุณหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะทางหรือว่าการเดินทางจากในบล็อกออกมานอกบล็อกเนี่ยมันกินเวลาเยอะหรือกินระยะทางเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตัวตัว superblock ที่ในเมืองที่เขาวางวางแผนดีๆเนี่ยนะครับเขาจะทำบล็อกให้เล็กนะฮะอย่างเช่นบาร์เซโลนาเนี่ยบาร์เซโลนาคือถนนใหญ่ตัดกับถนนรองปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะตัดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมอันหนึ่งแล้วก็ข้างในอ่ะนะครับข้างในบล็อกคือคือสมมุติว่าเป็นเป็นบล็อกบล็อกหนึ่งนะมีอยู่เก้าบล็อกนะครับแล้วถนนใหญ่ตัดกันเนี่ยมันจะมีถนนเล็กที่อยู่ข้างในที่เขาจะอนุญาตให้รถที่เป็นขนส่งสาธารณะหรือรถจักรยานอะไรต่างๆที่มันไม่ใช่รถรถส่วนตัววิ่งอยู่ในนั้นคือรถที่เป็นรถส่วนตัวหรือรถทั่วไปอะไรต่างๆเนี่ยสามารถวิ่งบนเส้นหลักเส้นรองได้หมดแต่เส้นย่อยข้างในอ่ะบางครั้งก็ไม่ให้รถเข้าเลยนะครับบางครั้งทำเป็นสวนสาธารณะอ่าปิดเป็นถนนคนเดินให้คนเนี่ยเดินอยู่ในบล็อกย่อยคือซอยนั้นปิดเลยนะครับให้คนเดินอย่างเดียวหรือให้รถที่เป็นรถสาธารณะฟีดตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวตัว superblock ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยช่วยให้ระบบ feeder นะครับดีขึ้นด้วยจากการที่เราลด sizing ของบล็อกลงนะครับจัดโซนนิ่งใหม่ให้ให้ตัวการการการใช้พื้นที่เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นอ่าตัวนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะของการที่เราจะสร้าง Smart Mobility เพราะว่าการที่เราจะเอารถ อี วี รถขนส่งสาธารณะรถบัส อี วี รถเมล์ อี วี รถไฟรถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยเข้าไป feed เนี่ยมันก็ต้องเกิดจากการวางระบบโซนนิ่งที่ดีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของ Smart Mobility จริงๆมันมีหลายหลายหลายประเด็นนะครับที่เราจะสามารถพูดได้เนี่ยแล้วก็มีอีกหลาย case study เลย Smart City อีกอย่างหนึ่งที่เราเริ่มเห็นในประเทศในในในเมืองในกรุงเทพเรานะครับในประเทศเราก็คือการใช้ระบบที่เป็นระบบที่เป็น Smart Traffic Management หรือว่าตัว Electronic Road Pricing ก็คือการ เก็บค่าผ่านทางโดยที่รถไม่ต้องหยุดเนาะก็คือ M-Flow นั่นแหละอ่าพวก M-Flow พวก เอ่อ M-Pass อาจจะเก่าไปแล้วนะครับ M-Flow ก็คือใช้กล้องตรวจจับเลยแล้วก็ใช้ เอ ไอ ดูว่าทะเบียนรถอะไรแล้วก็ส่งเข้าระบบแบบนี้นะครับเป็น real time คือระบบ Electronic Road Pricing เนี่ยมันก็ช่วย ช่วยได้นะครับก็เป็นอีก step หนึ่งเนาะของการที่เราจะเปลี่ยนไปเป็นระบบ Smart City นะครับก็ในส่วนของ episode นี้นะครับก็เราก็คุยกันไปถึงเรื่องของ vision เนาะของ Dassault Systemes ในการมองภาพรวมนะครับของ Smart City การสร้าง Smart City และ Smart Mobility แล้วก็ไปดูเคสตัวอย่างใน episode หน้าอ่าเราก็จะคุยกันถึงเรื่องของอนาคตของ Smart City ว่าอนาคตเนี่ย มันจะมีเทคโนโลยีอะไรที่จะเข้ามาใช้ได้บ้างแล้ว ตัวตัว case study ตัวอย่างในเมืองอื่นๆ ทั่วโลกเนี่ยเป็นอย่างไร ติดตามฟังรับชมรับฟังใน episode หน้านะครับ ทาง Spotify ช่อง Metro Desk Podcast รายการ eighteen Gram Story นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast You are listening to Metro Desk Podcast The sound of your success.